ครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะเริ่มเดินทางแล้วนะครับจะออกเดินทางจากบ้านนะครับตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนะครับเพื่อที่จะไปหาเพื่อนก่อนนะครับไปนัดเจอกันที่ปั๊มปตทนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างคือบ่าวแจ็คเช็คดูเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่ลืมแล้วเนาะ ยังไงยังไงแล้วเดี๋ยวคอยติดตามช่องบ่าวแจ็คนะครับ คอยเป็นกำลังใจบ่าวแจ็คเนอร์ พร้อมครับพร้อมบ่าวเดแจ็คพาตลอนไทยแลนด์ ไปลุยลุย เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คเด้อ
ตอนนี้บ่าวแจ็คก็ออกจาก พัทยานะครับสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมสี่ทุ่มตรงเลยนะครับตรงนี้ก็อยู่ตรงที่นาเกลือนะครับ สรุปแล้วทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ไปกันสี่สี่ลำสี่คันนะครับท่านผู้ชม หกชีวิตนะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยว ไปล่องเหนือไปเลาะภาคเหนือกันนะครับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็มาเที่ยวกันกับกลุ่ม สหายทัวริ่งพัทยานะครับท่านผู้ชม อากาศตอนนี้ก็โอเคแล้วครับเย็นเย็นเย็นสบาย ตอนนี้บ่าวแจ็คก็อยู่กันที่ในตัวเมืองชลบุรีนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้บ่าวแจ๊คก็มาถึงที่ฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้ามานะครับ เยอะนะครับกำลังขับกำลังดีนะครับ ขับรถมาสายมีนบุรีกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนกันนำทางนะครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ขับรถได้มันทีเดียวเลยนะครับ อากาศตอนนี้ก็โอเคเลยสบายสบายนะครับ ขับตอนกลางคืนนะมันดีอย่างหนึ่งเลยนะครับอ่าไม่ต้องโดนแดดเนาะ จริงๆแล้วบ่าวแจ้ชอบขับรถในเวลาตอนกลางคืนนะมันจะทำให้เราแบบไม่เครียดไม่ร้อนไม่อ่า อะไรอ่ะ ไม่วุ่นวะวุ่นวายกับแสงแดดนะครับท่านผู้ชม เรามากันสี่คันนะครับท่านผู้ชม ไฟตัดหมอกตอนนี้โอเคเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่ง มันไฟทางแล้วมันสว่าง ประชาสำราญ ถนนสามศูนย์สามห้าตรงนี้ดีจังเลยครับอ่าครับนะแล้วฝั่งซ้ายนี่จะเป็นลำคลองเนาะเป็นแม่น้ำเล็กๆอ่ะ ตอนกลางวันนี่สวยงามเลยนะเนี่ย ดูดีนั่นดูน้ำมันสะท้อนกับไฟอ่ะ อืมครับรถรอบนอกนี่ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่อ่าหนองแคนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เข้าไปข้างในอ่า กทมครับท่านผู้ชมเราพยายามขับอ่าอ้อมอ้อมข้างนอกรอบนอกนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงกับอ่าการจราจรติดขัดเยอะแยะรถเยอะแยะประมาณเนี่ยครับก็ขับรถอยู่ตรงข้างนอก ก็จะเห็นประมาณเนี้ยอ่ารถก็ไม่ค่อยจะเยอะขับแบบสบายไปเลยนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คแล้วก็เพื่อนๆก็เลยเลือกใช้ที่อ่าเส้นทางแบบนี้ครับ เพราะเรามาหลายคันเนาะ ก็ขับรถแบบอ่า รอบนอกรอบนอกนี่ก็โอเคอะครับ ตอนนี้ก็ห้าห้าทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะครับ ขับต่อไปนะครับขับไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พักนะครับ แต่ที่สำคัญสำคัญนะเราขับรถไปนี่ประมาณอ่าร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเนี่ยพักรถสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้รถมันอ่า บริหารร่างกายของเขาอ่ะเออ แล้วเราก็จะได้บริหารร่างกายของเราไปด้วยนะครับ นี่แหละครับไบเกอร์นะครับ เวลาปวดตูดนะขับรถนะก็พยายามจะบริหารขาบริหารด้วยการยืนนะครับ ยืนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ครับตอนนี้บ่าวแจ๊คก็มาพักรถกันก่อนนะครับ ขับรถก็จะสองร้อยกว่ากิโลเอง <laughs> นะครับ ก็มาพักกันอยู่แถวแถวนี่เลย <laughs> เล่นอะไรอ่ะก็ทำคลิปอ่ะสิ <laughs> นะครับ อ่าตอนนี้อ่าดันมาจอดตรงนี้นะผู้หญิงดันปวดฉี่แต่หาที่ฉี่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> หลังป้ายอะไร
ป้ายเนี่ย หลังป้ายเนี่ย ไม่เห็นหรอ
ไม่เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็มีปั๊มอยู่มั้ง
มีไหม
เออคงจะมีแหละ
ไกล
ฮะ
ผมบอกว่าเส้นนี้มันไม่มี
แล้วตรงนี้มันที่ไหนเนี่ยเขาเรียกว่า
คลองหกพี่คลองหก
คลองหกเหรอ <laughs> ว่าไปเรื่อย อ๋อคลองถม ตรงไหนวะ
รถมาแล้ว
ไกลเหรอ
เหมือนจิโกหาเรื่องเลย
จิโกหาเรื่อง
ดูแล้วนะ
ไม่ใช่เขาเมา ปวดตูดกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เห็นไอ้คันนี้ยืนบ่อยๆ <laughs> คันหน้าเนี่ยยืนบ่อย
ไม่มีเบาะนี่
ๆ <laughs> นี่เบาะดูเบาะเขาก่อนนี่เบาะหนาขนาดนี้เลยนะเนี่ย
หาพี่แจ๊คพี่แจ๊คดูนั่นดิ
นะ
ตุลานาปะเนี่ย
นะ
Factory Bell
ประตูล้านนาอ่าจังหวัดแพร่
แพร่เหรอ
อ่า
อ๋อต้องพิมพ์คำว่าแพร่ด้วยนะพี่
ฮะ นี่ไง ทำไมไปส่งเหรอ <laughs> นึกว่าไปไม่ถูก
เดี๋ยวเราก็พักกันอีกสองรอบ ไม่ใช่สองรอบก็สองร้อยโลอีกตอนนี้เหลืออีกประมาณ สี่ห้าร้อยห้าร้อย
เธอน้ำแข็งในนี่เหลือปะ
เหลือ จะใส่เหรอ เฮ้ย รถอยู่นั่นเดินไปดิ
ครับ ตอนนี้ก็เราก็ขับมาได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ สภาพก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า ตอนมาใหม่ๆนะครับ ไม่กี่กิโลก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่พอมาได้กลางกลางทางแล้วนะครับ สภาพมันก็จะวางคะเละเขะขะอย่างเงี้ยครับ <laughs> ดูสภาพสาวๆ สภาพสาวๆนี่หมดอ่าหมดอะไรอ่ะ หมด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 มาดเลยเนี่ย
ไม่เหลือสภาพแล้วพี่แจ๊ค
ไม่เหลือสภาพแล้ว
กาแฟก็ช่วยไม่ได้
<laughs> กาแฟก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
เพิ่งกินกาแฟไปยังง่วงเลยพี่แจ๊ค
อ่าในทางบอกว่าปวดขี้ไง <laughs>
งั้นบอกซื้อน้ำเปล่า
หดหมดเลยใช่ไหม นครสวรรค์แล้วนะครับท่านผู้ชม อยุธยานครสวรรค์ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสามสิบสองนาทีนะครับ ตอนนั้นนะที่ปีที่แล้วบ่าวแจ๊กมาเที่ยวขับรถมาเองเนาะด้วย Cb ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้แหละครับท่านผู้ชม ก็อ่าอะไรอ่ะเขาจอดทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่า <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวอ่าเบาหมานเขาจอดทำอะไรหรอตั้ง จี พี เอส ใช่ไหมตั้ง จี พี เอส เหรอเออเล่าต่ออ่าปีที่แล้วเบาเจ๊กมาเองลุยเดี่ยวเลยนะครับท่านผู้ชมมาครั้งแรกเนาะเป็นครั้งแรกแรกอ่าโดยการขับรถ Cb ห้าร้อย เอ็กซ์ อะครับตอนนั้นนะครับสนุกมันตื่นเต้นมันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะโอ้ตอนนั้นเบาเจ๊กไปเที่ยวอ่ารู้สึกว่าจะสี่คืนห้าวันนะครับไปคนเดียวนี่แหละเบาเจ๊กมีคลิปเก่าๆอยู่นะตอนนั้นที่ไปทำถ่ายทำคลิปที่เชียงใหม่อะครับแล้วผ่านไปอ่าไปเที่ยวน่านเนาะปีที่แล้วไปเที่ยวน่านไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวอ่าแม่กำปองแล้วก็ไปอ่าภูลังกาแล้วก็ไปอำเภอฝางโอ้หลายที่เลยนะครับสนุกครับปีที่แล้วปีนี้ก็สนุกแหละบ่าวเจ๊คิดว่านะเพราะว่าบ่าวเจ๊มากับเพื่อนๆนะครับทั้งหมดสี่คันนะครับก็ยังไงไงก็ต้องไปอ่าหาที่เที่ยวให้เยอะๆเลยนะครับมาครั้งนี้ครับ อาจจะได้ไปเที่ยวไปเก็บภาพสวยๆงามๆที่จังหวัดแพร่ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นบ่าวแจ๊คก็จะไปแวะที่อ่าน่าน นะครับ ไปถนนหมายเลขสาม แล้วก็ไปสปันนะไปอ่าบ่อเกลือประมาณเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเรื่อยๆแหละครับท่านผู้ชม คอยติดตามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวบ่าวแจ๊คขับรถก่อนเนอะ ครับเวลาอ่าเราขับรถตอนกลางคืนเนาะอ่าบางทีท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลาขับตอนกลางคืนเนี่ยตอนเนี้ยประมาณตีหนึ่ง อ่าสี่สิบแปดเนี่ยขับรถไม่ง่วงบ้างเลยเหรอเนาะ อ่าบางครั้งมันก็ง่วงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าเวลาเราง่วงง่วงนี้เวลาแก้นะแก้ไขนี่เราก็อ่าหาที่จอดรถ เดินเล่นนะครับ เดิน แถวแถวในปั๊มน้ำมันนะครับท่านผู้ชม เดินทำนู่นทำนี่เนาะอ่า เวลาจอดนะก็พยายามอย่านั่งนะครับท่านผู้ชมเราก็เดิน ยืดเส้นยืดสายไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาเดินไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะครับ แล้วก็ดื่มน้ำอะไรเย็นๆ ตอนนี้ไม่มีอาการง่วงนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะเดินทางนี้บ่าวแจ๊คก็พักผ่อนได้เต็มที่เนาะ ก่อนจะเดินทางเนี่ยเราก็วางแผนเราวางแผนเราให้เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชม ครับเมื่อตะกี้ก็อ่าผ่านมาถนนถนนเขากำลังทำทางอยู่เนาะแล้วก็มันแบบถนนบนผิวถนนมันขูดอ่ะเขาขูดเป็นเส้นเป็นเส้นเวลาเราขับมาแล้วก็เราไม่ทันได้ระวังรถมันส่ายพอส่ายสะบัด <laughs> สะบัดแต่ไม่ได้ส่ายแรงนะครับแล้วพอดีไอ้ขาตั้งคู่มันไปขูดไอ้ ใต้ท้องถนนมันเลยเสียงดังก็เลยมาดูก่อนเช็คดูก่อนนะครับ โอเค ไม่มีปัญหา ตรงแถวเลยเลยอุดอ่าเลยอะไรอะจำไม่ได้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวไปต่อครับ ครับตอนนี้เรามาเบรกมาพักนะครับที่สิงห์บุรีนะครับท่านผู้ชม ก็จอดอยู่สี่สหาย <laughs> อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วดูสภาพนะครับท่านผู้ชม <laughs> นู่น <laughs> ดูสภาพก่อนนะครับ <laughs> หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ อ่าสุภาพสตรีก็สลบสลายนะครับ
ผมถ้านี่นะ ถ้าขี่เก้าสิบร้อยใช่ไหม มันเฉลี่ย
เมื่อตะกี้ <laughs> เหยียบมันเลยนะครับ
หนึ่งร้อยกิโลสามลิตรอ่ะ
บิดซะมันเลย
ให้ขี่ร้อยเดียวนะ ให้ขี่ร้อยเดียวร้อยโล
ครับตอนนี้เบาแจ็คก็มา บริหารร่างกายก่อนนะครับ มาพักที่สิงห์บุรีก่อนเนาะตรงปั๊มน้ำมัน เนี่ยครับ ปตท.ครับท่านผู้ชมพอดีเอ่อ ปวดเอว ปวดก้น แล้วก็เพื่อนเพื่อนบ่าวแจ๊คก็อยู่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม นู่น <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณตีสองแล้วนะ ตีสองกว่าหน่อยนึง ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เหลืออีกแค่สามร้อยกว่ากิโลเองครับ ไปที่แพร่ก่อนเนาะ ไปแวะที่แพร่ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามตอนต่อไป ไม่ใช่ตอนต่อไป เดี๋ยวข้างหน้านี่แหละครับ ยินดีต้อนรับสู่ชัยนาท ตอนนี้ตีสี่ห้านาทีแล้วนะครับท่านผู้ชม กำแพงเพชร ตาก พิจิตร พิษณุโลก เราจะเลี้ยวตรงนู้นใช่ปะล่ะ ขยับไปข้างหน้าหน่อยดีป่ะ ครับ เช้าวันใหม่ครับ ท่านผู้ชม หกโมงห้านาทีนะครับ ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว อีกร้อยกว่าโลนะครับ จะถึงอ่า จุดเป้าหมายที่เบาแจ๊กกับเพื่อนๆจะแวะกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะทยอยทยอยไป สายเหนือเรื่อยๆนะครับ ก็ชะลอชะลอรถนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า อ่าคนขับนะครับ เริ่มจะง่วงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังหาที่นอนแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาดึงดึงเจ็ดจุดห้ามาดูก่อน
ไปแล้วเนี่ย ไหน
เจ็ดจุดห้า มีสำรอง
แกะไม่ได้เหรอ
ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อะไรมันดับเหรอ
หน้าปัดดับแสดงว่าเจ็ดจุดห้ามาก
อ๋อ หน้าปัดดับ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ไม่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้สิดูฝั่ง
อ๋อ ตรงหน้าปัดมันดับ
แบบนี้
มีครีมไหมอ่ะ เอาครีมดึง
อืม
ไอตัวดึงฟิวอ่ะมันอยู่ไหนตัวดึงฟิวอ่ะที่เขาแถมมาให้
ไหนวะ
หนีสิ
ไปดูรถพี่แจ็คดิเต้
อันขาวๆอ่ะไอตัวเป็นเป็นเป็นพลาสติกขาวๆอ่ะตัวดึงฟิวนั่นน่ะ
เต้ดูจะยากดิ
มีมีฟิวส์สำรองป่าวะ
ไอ้มันมีมันมีฟิวแถมมาให้อยู่แล้วพี่สองตัว ถ้าเจ็ดจุดห้าขาดก็เอาเบอร์ มันมีเจ็ดจุดห้าแถมมาให้แต่ถ้าขาดสองตัวก็เอาเบอร์สิบห้าใส่ ขี่ได้แต่เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ถ้าดับรถปุ๊บคือสตาร์ทไม่ติดเลย
ขับรถมาเมื่อตะกี้ฟิวส์มันขาด
ติดติด ถามผมนี่ผมเคยดับรถมาแล้ว
ฟิวส์มันขาดพอฟิวส์ขาดปุ๊บนะไอ
ใช่เหรอ
เออ
ตัว
ผมทำไอ้นี่ช็อต
ตัว
ไอ้นี่ช็อตแล้วก็ดับขึ้น
ขึ้นหรือยังไอตัวนี้ขึ้นยัง
อันนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
โอเคขึ้นแล้วฟิวส์ขาดเมื่อตะกี้ก็เลยใช้ตัว spare
เอาเอาเจ็ดจุดห้า spare ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีตัว spare เหมือนกันนะ
อ๋อ
ไอ้นี่ไอ้นี่สิบห้า spare ไฟหน้าปัดไม่ติดไฟฉุกเฉินไม่ปิด
เออ
ไฟเลี้ยวไม่ติดนะไฟท้ายไม่ติด
แล้วตอนนี้ติด
ให้มาดูให้มาดูฟิวที่ฟิวเจ็ดจุดห้าตัวที่สาม
เออแล้วมันอยู่ๆมันขาดได้ไงเนาะ
แต่ถ้าฟิวเจ็ดจุดห้าไม่พอไม่มีไม่พอคือหมดเอาสิบห้ามาสับมามา spare ได้
มันกระชาก ผมคิดว่าผมน่าจะเปิดไฟหมดนะ
อ๋อมันกระชากกระชากฟิวส์เลยขาด
ใช่มันกระชากคือแกแกแกสปอตไลท์แกมันเยอะ
ไฟใช้เยอะ ไฟใช้เยอะ